โดดเนี่ย ลงนี้ก็ได้
ลงเลยวันนี้ธุรกันดารจังวะ
ลงนู้นก็ได้ เอาไปไหนอะ
โอ้ย ไม่ลงปืนใหญ่เอาปืนใหญ่เยอะนะเว้ย
เอาไปไหนอะ
ปืน
มีบินตามมีบินตาม ไอ้เหี้ยออกไปแล้วมีบินตามไอ้เหี้ยกูตลก
พอไปแหละ พอไปแหละ
ไม่มีอะไร
กูตลกจะเห็นเลยปออ๋อก็ตอนแรกกูไม่ได้อะไรก็ปอไปไหนอ๋อตอนแรกกูจะไปลงนู้น <laughs> ก่อนจะไปไอ้เหี้ยบินตามบินตาม
<laughs> ก็ไอเตอร์บอกคนเยอะกูต้องตามดิเฮีย
บินตาม บินตามเลย
มันเยอะชิบหายแต่เมื่อกี้แม่งลงเป็นแมลงเลยอะฝูงแมลง
ไม่ไอ้ที่บอกคนเยอะตรงไอ้นี่ปืนใหญ่ <laughs> ทำไมมันเหลือโมซัมบิกให้กูเนี่ยฮัลโหล
ไม่มีอะไรเลยอะแถวเนี้ย เออ
ก็มันที่กันดารอะก็บอกอยู่
โอ้มีแต่มีของทองด้วยว่ะ ขนาดกันดารเนี่ย
RTO1
มีที่เก็บเสียงสีทองว่ะ
ใช่เหรอวะมันคือที่เก็บเสียงเหรอวะ
<laughs> ดูยังไงก็ที่เก็บเสียงจะชัด
ตอนแรกกูเข้าเกมตอนแรกที่กูเล่นอะกูคิดว่ามันคือที่เก็บเสียง
แม่ง ดูยังไงก็ที่เก็บเสียงจะชัดแม่งเลย
ไอ้เหี้ยเอาเลยอะไอ้นั่นบาเรลอะ
ไหนวะ TO1 อยู่ไหน RTO1 อะ
กล่องอะไอกล่องสามกล่องอะ
กล่องสามกล่องเหรอนี่มึงให้กูแก้ปริศนาปะเนี่ย
นั่นเหรอล่ะกองที่มันสลับไปสลับมา
นี่ มึงให้กูแก้ปริศนาปะเนี่ย
อันไหน
อ๋อมึงใช้ว่ะบอม
บอมคูโบไปละ
RTO1
เหมือนกับ
กูไม่มีปืนไอ้สัส
เหมือนกับ ไอ้นี่ปะ
นี่โมซัมบิกไหมเหรอ
เราไปใช้เมื่อไหร่สัตว์อาเหี้ย
เอาไหมมึงเซียนน่ะมึงเวลเยอะกูมึงก็เก่งไง
เปลี่ยนเหี้ยอะไรสัตว์
เออ
คุยกูไม่ใช่ชาวอย่าหาทำ
เวลเยอะเวล เยอะเท่ากับเก่ง
เออเยอะมาก
มันก็ไม่เยอะไอ้สัตว์เยอะกว่ากูอีก
มากประสบการณ์
เหี้ย ไหนก็เยอะกว่ากูอีกปอ
อ่ะไอ้เหี้ย
ไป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 ไหนดิ
ไอ้ปอ อย่าเพิ่งขึ้นดิ
ไป
โยนก่อก่อน
เออปอยนโยนเกาะ
เออ
ไอ้ เออ
แค่นี้ก็ไม่เคยทำอะไรเราได้แล้วเว้ย โอ้หมดแล้วโอ้โหไอ้จัง
หมดแล้วว่า
อ๋อไม่
เป็นแบบนี้
เชี่ย <laughs> แล้วมาคูดาวไงเชี่ยโคตรขี้โกงเลย
คืออะไรมึงเล่นเมาลุยอย่างนั้นใช่ไหม
เฮ้ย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 
แล้วทำไมก่อไอ้ตา
ไอ้บอม
มึงตกแมปใช่นะ ใช่ไหม
ไอ้บอมเหี้ยอะไรกูไม่ใช่คนขับ
เดี๋ยวนี้กูมองไม่เห็น กูมองไม่เห็น
กูเห็นไอ้เหี้ยต่อดิ่งลงนรกไปแล้ว
กูมองไม่เห็นเลย
กูน่าจะอัดคลิปไปเมื่อกี้
แล้ว แล้วคือเมื่อกี้ คือมันไม่กระโดดด้วยเพราะมันติดสะพาน
ไอ้เหี้ยกูกำลังแบบหันไม่หันกลับไปยิงแม่งเลยเหี้ยไอ้ยกูไม่ทำไมไม่ทำไมแบบให้มันพื้นมันสูงขึ้นเรื่อยๆวะ
ปกติ
เมื่อกี้กูเห็นแล้วเว้ย
ปกติ
มึงออกไปทำไม
เตอร์มันขับมาแล้วกูกำลังจะพูดว่าโอ้ยยี่แล้วไปก่อนโซ่หมดตอนที่แบบว่าเจอคนด้วยอะไรกูยังพูดไม่ทันหมดคำเลยกูพูดว่าทำไมเกาะมันต้องหมดไอ้เตอร์ไม่ขับพุ่งลงหา
เย้
จังหวะโคตรดีเลย
การรีแลงค์แบบรวดเร็ว
อยากได้แม็กอะอยากได้แม็ก heavy จังเลย
มีไม่ให้หรอก
เอ้าไปเกียร์กูขึ้นไปมันก็มีอยู่ต้องสองสามแม็กเลยนะตอนนี้กูอยู่ในบ้านอ่ะเอ้ยยังไงปอมไอ้ยปอ
อ๋อเหรอ
ปลอมเฮ้ยไม่
ไม่เฮียอะไรกู mark แล้ว diff แล้วของกู
กู
diff แล้ว
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเตอร์อยู่ไหนอะ
ก็อยู่ ก็อยู่ได้นะมันดิฟไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะ
กูอะกูคน diff ไม่ใช่มัน
สีฟ้าไปแล้วกันสีฟ้าไปอ่ะ
mark ให้กูด้วย
สีฟ้าไปแล้วไง
มึงมาให้กูมึงมาให้กูด้วย
นี่ก็สลับกันสีฟ้ากูไม่เอาสีฟ้ามาใส่ให้โมซัมบิกก็ดี ใส่ให้วิงแมนก็ดีแค่ไหนแล้วเนี่ย
โมซัมบิกเฮียอะไรใช้แม็กไอ้นี่วะ
โอ้ย
โมซัมบิกยุคใหม่ แบบยัดเข้ากระโถกเลยโอ้ย
The New Mozambique ว่ะ Introducing your champion อะไรอะเหรียญอะไรไม่เคยเห็นเลยของเวท
เดี๋ยวอะไรวะ
เหรียญแปลกๆเหรียญเป็นรูปไอ้เนี่ยสะพายอะ สะพายบ็อก
ไม่รู้วะ นักรูทมั้งนักรูท
ใช่เหรอ อย่างงี้มันก็ได้ทุกคนวะ
กูไม่รู้เหมือนกัน กูรู้สึกกูจะได้มาตัวหนึ่งตัวอะไรไม่รู้
เยอะเยอะ
มีคนลงมีคนลงมึงหยุดไม่ได้แล้วเตอร์ต้องลงแล้ว
เยอะจะ เออเฮ้ยนี่เอาบ้านนี้บ้านนี้เอากลับมาปอปอเอามา
เอามา
โอ้สี่คนว่ะสแกนได้สี่คน
ปอเอามา
นั่นแหละ
เขาวอกเขาวอกเขาวอก
มีลูกซอง
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
อีวา
ไปยังอ่ะพร้อมยังอ่ะพร้อมยังอ่ะพร้อมยังพร้อมยัง
ไม่มีเกาะอะแต่มีมือปืนอีวา กับแอลสตาร์ เฮ้ยมันบวกกันอยู่อ่ะเข้าเลยปะล่ะหรือว่าไง
ไปดิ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 เตอร์ เข้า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 
เฮ้ยมันบวกกันอยู่เอ้ยมีคนล้มมีคนล้ม
เฮ้ยมันชุบมันชุบมันจะชุบมันจะชุบมันจะชุบเพื่อน
ข้างบนข้างบน
มันอยู่หน้าประตูเลยเนี่ย
เฮ้ยโดนปาระเบิดโดนอยู่นะ
ตาย
เอ้าได้ตัวหนึ่ง
เฮ้ย มันโดนอาร์สตาร์ใครตายบอก
กู
เฮ้ยข้างหลังกูข้างหลังกูข้างหลังกู
ไหนวะ หายข้างหลังข้างหลัง
ไล่ตรงนี้นี่เออยิงมัน
โอ้ยชิบหายแล้วมันก่อฟ้า
โอ้โอ้โอ้
ก่อแตกก่อแตกก่อแตก
ล้ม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 เออเดี๋ยวมันก็ตาย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บ
เจ็บเจ็บชุบเลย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 
เดี๋ยวกู มันอยู่ไหนคนหนึ่งวะ เดี๋ยวกูสแกน
มันอยู่นี่นะมันอยู่นี่นะเดี๋ยวกูบอกให้กูบอกให้มันอยู่นี่
มา
มึงซ้ำมันได้เลยมันอยู่เนี่ยที่กู mark อะ
ชุบก่อน กูวางไว้ตรงนี้แม่งไม่ให้ออก ซ้ำเออ
อยากได้เลือดว่ะ เลือดปะวะไม่มีเลือดเลยอะแม่งเพิ่งจะมาแบบกดเปล่าๆเลย มันมีคนไปฝั่งนู้นนั่นแหละประตูเปิดมาละ อะอะไรวะ เอ้ามึงไปไหนนี่ลิฟต์อยู่นี่
เฮ้ย เรา warp เข้าลิฟต์ตรงกลางได้อะ
เอ้า
มันรู้ไปหมดยังวะประตูเปิดอะไรเตอร์หรือเปล่า
หมดแล้ว หมดแล้วเปิดแล้วคอนเทนเนอร์อะ cabin เปิดแล้ว cabin supply
กูไปขึ้นไอ้นี่ว่ะ
ก็ยังอยู่นะก็ยังอยู่นะครับบินตรงนี้ มันรู้ไม่หมดเหรอ
มีคนขับรถอ๋อมันขับรถมาเข้าลิฟต์นี่เองเนี่ยดูดิ
มันขับรถออกจากลิฟต์เปล่า
ขับรถมาเข้าลิฟต์
เพราะตอนนี้มันยังอยู่นะข้างบนเนี่ย
เจอปะวะเนี่ยไปแล้วเจอแน่เลยวะ
ไม่ต้องห่วงกูมาแล้ว
เฮ้ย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  ไอ้ชะชะเฮ้ย
เฮ้ยเออมีรอยเท้าเต็มเลยเนี่ย
ดูดกูเข้าไปฉันไม่อยากโดนวง
มีคนรู้ไปหมดแล้วด้วย
เราเข้าไปอีกรูดิ
เข้าไปอีกเหรอ
เออ
มันนอกวงแล้วนะไอ้ปอปอมัน ปอนอกวง
อ้าวเหรอ
ไปไหนเออ
โง่
ปอไปไหน
กูจะอยู่คนเดียว
ปอไปไหนวะเนี่ย
ไม่ใช่โง่ เจ๊
เอาแล้วนี่ใครเนี่ยใครวิ่งอยู่เนี่ย
ไหน เอาเออว่ะเฮ้ย
ก็งงอยู่ใครวิ่งวะ
เนี่ยเรียบร้อย
ตายเลยเหรอ
ตาย ไม่ตายไม่ตายมันล้มมันล้ม
ล้มไหน
นู่นนู่นนู่น
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ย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 บนน้ำตกบนน้ำตก ใช่ปะวะ
ใช่บนน้ำตก
โอ้ที่
จะโหนไปเปล่า
เอาของมาไปของไปเลยไป
ล่างเว้ยมันยิงมาจากนี่นี่ตรงนี้กูเห็นละ
อ๋อฝั่งนู้นก็ยิงกัน
ไปบอม
ไปไปบนไปบนน้ำตกหรือว่าจะไปไหนเนี่ย
ฝั่งนู้นมันก็ใส่ไปตรงไอ้นี่ก่อนเนี่ยฝั่งที่ปอวิ่งไปก่อน
กูยิงโดนเยอะอยู่อะเนี่ย ไม่เลย
ว้ามาว้ามาว้ามา
ได้
อ้าวไม่เอาเข้าบ้านไปวะ
มัน มันวิ่งกลับเข้าแลบอะเหมือนมันจะวิ่งกลับเข้าแลบอะระวังด้วย เอ้าทำไมไม่เข้าบ้านวะ
เห็นไหม
<laughs> ทำไมไม่เข้าบ้าน
เกมเหมือนกูเลยตอนแรกกูนึกว่าเกมจะวนเข้าบ้าน มันวืดอยู่ข้างๆกูต้องวิ่งกลับเข้ากลับหลังมา
ถ้าเกิดว่ามันมีคนดักกูตายไปแล้วเนี่ย
มึงหันหน้าเข้าหาบ้านก็ได้นะทีหลังถ้าจะไม่เอาเข้าบ้านนะ
กูนึกว่าพวกกูไม่ก็อยากให้มึงปีนขึ้นมาไง
ไปเทียบมันเฮ้ยรอยเท้ามันยังสดใหม่อยู่เลยเนี่ย
ตามวิ่งตามวิ่งตามเตอร์ไปสด
สดใหม่ โอ้กระสุนเต็มเลย
ตาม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 ท้าย
เฮ้ยแต่รอยเท้ามันรอยเท้าไปแถวนู้นเหรอ
ตามไปครับ ไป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  เราต้องเป็นหมาล่าเนื้อเว้ย
นี่ไงนี่ไง
กูจะดูดีเยียลาเนื้อจริงไว้นั่น นี่ <laughs> ตัดลานเนื้อ
<laughs> เฮ้ยมันจะตายแล้วตัวท้าย
ตัว ไม่ไอตัวนั้นยังไม่ตายตัวนั้นไม่เจ็บตัวนั้นไม่เจ็บตัวนั้นมันเต็มเกาะ
กูอ่ะจะตายละ
เฮ้ยมีทางซ้ายมีทางซ้ายมีทางซ้ายอยู่ไอเตอร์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 แอบชุบ
ที่อื่นเนาะไอปอมคานนี่คานนี่
แอบชุบแอบชุบแอบชุบ
เฮ้ยกูตายกูตาย
คานนี่
ทำไมทิ้งกูแบบนี้ โอ้โห
ไอเนี่ยชุบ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 
เดี๋ยวนะมึงตายแล้วมึงตายไงวะนะมึงกระโดดมาเหรอ
เออกูใส่แพดพอดี
เดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบ
แม่งมาแล้ว
อ้าวมาแล้วเหรอ
เฮ้ยไอเตอร์กูชิวอยู่
มาแล้วข้างหลัง
ไอ้เอ้ย
บอม ทำไมทิ้งเราไป
ไอ้เหี้ยกูมาแล้วไงสัส นี่ไม่มีบังเกอร์ไม่มีกำบังเลย
เตอร์สู้ๆนะ กูรู้มึงทำได้เว้ย
เจอเหี้ยอะไรเนี่ย
จะเป็นอะไรนะปอพูดอะไรนะจะเป็นหมาล่าเนื้อเหรอ
กูเห็นเลยตอนมันยิงอะกูอยู่ข้างล่างแบบไม่มีเหี้ยอะไรเป็นกำบังให้แม่งเลยสัส มึงคิดเหี้ยอยู่ยืนกลางแดดไอ้สัส โล่งแบบโอ้โหอย่างสนามหลวงไอ้เหี้ย
มึงไม่น่าลงไปเลยปอมันน่าจะยิงข้างบนอยู่กับกูก็ได้แต่มึงเอาวิ่งลงไป
กูยิงไม่โดนไง
แม่งวิ่งไปซะแบบว่า กูคงไม่รู้อะ
ใช่ เราต้องเป็นหมาล่าเนื้อเว้ยเราต้องเป็นหมาล่าเนื้อเว้ย
เราต้องเป็นหมาล่าเนื้อเว้ย